สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับแหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหาที่ว่า Excel ของคุณผู้ชมนะครับที่เป็นกันเยอะก็คือกดลูกศรนะครับเลื่อนไม่ได้หรือ scroll แบบนี้ครับเนี่ยคอยดูนะครับเนี่ยผมกดลูกศรในแป้นพิมพ์นะครับแล้วมันเลื่อนไม่ได้เนี่ยปกติมันจะเป็นช่องใช่ไหมครับถ้าผมกดไปทางซ้ายเขาก็จะมาที่คอลัมน์ด้านซ้ายนะครับ และคราวนี้ พอผมกดปุ๊บเนี่ยเขาเลื่อนไปอย่างนี้เลยผมต้องใช้เมาส์ครับต้องใช้เมาส์เลื่อน แล้วอย่างเงี้ยมันก็ทำงานลำบากนะครับ วิธีแก้นะครับง่ายๆเลยนะครับที่เป็นกันเยอะมากเลยครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาที่ Search นะครับ ค้นหาตรงนี้ครับถ้าคุณผู้ชมไม่มีแบบผมนะครับก็เป็นรูป เนี่ยครับเป็นรูปค้นหานะครับแว่นขยายเนาะ จะอยู่ตรงนี้เลยหรืออยากขึ้นมาแบบผมก็คลิกขวาครับแล้วก็มาที่ Search แล้วก็มาที่ Show Search Box ตรงนี้ครับพอจะขึ้นมา แล้วก็ให้คุณผู้ชมพิมพ์ไปเลยครับตัวย่อนะครับ โอ เอส เค ครับผม โอ เอส เค เป็นตัวย่อของ On Screen Keyboard ครับ พอกดขึ้นมานะครับกด Enter ไปก็ได้ครับเขาก็จะเด้งโปรแกรมนี้ขึ้นมา คุณผู้ชมมาสังเกตเลยครับว่าปุ่มนะครับมันจะค้างอยู่ครับเป็นปุ่ม S C R L K นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเนี้ยถ้ากดอยู่นะคะแสดงว่าเขาล็อกอยู่ให้คุณผู้ชมกดออก นะครับกดออกแบบนี้เสร็จแล้วครับปิดโปรแกรมนี้เลย แล้วคราวนี้ลองมาเลื่อนมา เลื่อนลูกศรดูครับเห็นไหมครับเลื่อนลงมาเรียบร้อยแล้ว ง่ายไหมครับอันนี้คือวิธีแก้ปัญหานะครับแบบง่ายๆเลยสำหรับคุณผู้ชมที่ติดปัญหากันอยู่นะครับแล้วก็เป็นกันเยอะด้วยนะครับ ใครทำ Excel อยู่นะครับใช้ Excel ทำงานนะครับเกิดปัญหานี้นะครับลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้รับรองว่ากลับมาทำงาน Excel ได้แบบ ราบรื่นแน่นอนนะครับหรือคุณผู้ชมท่านไหนเป็นอยู่แล้วรีสตาร์ทเครื่องใหม่ก็หายนะครับแล้วคราวนี้ปิดเครื่องแล้วก็เป็นอีกมันก็เป็นหลายๆรอบนะครับ คราวนี้ลองใช้วิธีที่ผมบอกเนี่ยรับรองว่าหายขาดแน่นอนนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับคิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีนะครับเพื่อผลิตวิดีโอใหม่ๆนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาทางด้านไอทีนะครับผมโอเคครับผมคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับส่วนคลิปหน้าอยากให้ผมสอนอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ